เบิ้งเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เบิ้งไปลองเบิ้ง
นี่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 เบิ้งเบิ้งโอ้โหดอก สวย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 นี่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  สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ป่าครับ วันนี้จะพา นี่อุปกรณ์ครับ อย่าบอกใครนะพี่น้องจะพามาหาเห็ดหาเห็ด เดี๋ยวเชิญชมกันเลยครับเดี๋ยวพาไปหาเห็ดตามมาตามมา อย่าเสียงดังไปเจอแล้วครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ เห็ดละโงกเหลืองครับนี่นี่นี่ โอ้ ไข่มัน เห็ดละโงกเหลืองตุ่มๆเลยไข่มัน ครับ นี่ น่าเลยครับโอ้ ใครเด้อพี่น้องมาดูตัวนี้ดูตัวนี้โอ้ นี่ครับนี่ครับเหลืองเลยครับนี่ เห็ดละโงก นี่ครับ เหลืองเลย นี่ ดอกสวยเลยครับนี่นี่โอเค นี่แหละครับ
เดือนนิ้วข้างล่าง
อุ้ยหักแล้วครับ อันนี้นี่สีครับ หักครับหักหัก
นี่ครับ อันนี้หัวอันนี้เห็ด
นี่ครับนี่ครับ เสียดายมันหัก นี่ โอเคเลยครับ อย่าบอกใครเด้อพี่น้อง นี่ นี่ครับนี่ครับ นี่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  เต็มเลยครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่นี่มานี่ด้วยนี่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  โอ้พี่น้อง นู่นดอกใหญ่ไปถ่ายดอกใหญ่หมัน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  มาแล้วมาแล้ว โอ้แต่เดือดหางข้างบนบนนี่แหละเหลืออู้ ไข่เห็ดไข่ พี่น้องนี่ ฮึบว้าว ว้าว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  เดี๋ยว สต็อปตัวอัน นี่ครับพี่น้องดอกกำลังบานเลยครับ อู้แจ๋ว อุ้ย แจ๋ว นะไข่นะครับไข่มัน แจ๋วเลยแจ๋วเลยโอ้นี่ก็มี นี่ครับ
นี่ออกใหญ่
โอ้พี่น้องพี่น้องแจ๋วเลยครับพี่น้องแจ๋ว โอ้ บานหมดเลยครับพี่น้อง โอ้ ว้าว ขชา มันจะช้ำมันจะช้ำ
เห็ดแตก
ของหายากครับพี่น้องครับ ว้าว อย่ามาทางนี้เด้อขี่ ฉันขี่ ฉันขี่ฉันขี่ อย่าไปเอาบนหมดครับตัดตีนมันออกมันจะได้เกิดใหม่ครับเบ้อ ว้าว ตอนนี้กำลังเดินหาเห็ดกันต่อครับ
ลองเดินเดินลองเดินเข้าไปชะโงกชะโงกดู
เราเดินหาเห็ดกันต่อ ตามมาท่านผู้ชม เจอเห็ดเพิงแล้วครับเห็ดเพิงเห็ดเพิง
มันสู้แล้ว
นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ครับเห็ดเพิงเนี่ย เอาไปทำอะไรกินหมวย
ตู้เองเนาะ
เอา เอาเอา
นี่ผึ่ง
นี่แก๊ป นี่
ไง
เห็ดเพิง สรุปผลงานหาเห็ดครับเป็นไงพี่น้องเบ้ย อันนี้ก็จะเป็นเห็ดโคนครับแต่มันถึงจะถูกแล้วอันนี้ก็เป็นเห็ดเพิงครับเห็ดเพิง นี่เห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง นี่ครับของข่อย ของข่อยก็ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องโอ้ดอกบานนี่ตุ้มอยู่ข้างล่างนู่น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 เป็นก้อนก้อนคอรอคอรอเห็นไหมพี่น้อง นี่ครับผลงานครับนี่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 ดูดูดูเบิ้งเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เบิ้งไปน้องเบิ้ง
นี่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 เบิ้งเบิ้งโอ้โหดอก สวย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 นี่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  นี่นี่นี่อันนี้ของลุงหมวยครับนี่เจ้าของเขานี่นี่นี่ เออ อันนี้ของข่อยดอกนี่มาเบิ้งใกล้ๆของข่อย นี่โอเค